ขอบคุณค่ะ อ่า โปรโมชั่นตอนนี้ฉีดวัคซีนครบสองเข็มสองท่านหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เท่ากับว่าท่านละหกสิบบาท
อ๋อ ปกติ
ปกติ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแต่
ต่อท่าน
ต่อท่านแต่ต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มเท่านั้น จะมีใบเซอร์นำเด้อพี่น้องเด้อต้องต้องต้องโชว์
ต้องมีแอปหมอพร้อมด้วยนะครับ
ไปไหนต้องใช้แล้วทุกวันนี้
ตอน ตอนนี้ใครไม่ฉีดวัคซีนไปเที่ยวไหนไม่ได้แล้วนะครับ นี่คือนะโมนะโมครับ ที่นี่ที่ไหนบอกท่านผู้ชมหน่อย เปิดเปิดหน้าออก
เมืองจำลองครับ
เปิดหน้า เปิดหน้าออกครับ
เมืองจำลองครับ
โอ้ยกินอย่างเต็มปากใช้เบิ้งไหมอ่า กินอย่างในปาก โอ้ยกินเบิ้งกันนะเมืองจำลองมาครับ
ครับ
ไปพาท่านผู้ชมเข้าไปเลย นี่คือเมืองจำลองพัทยานะครับ
มีมีโดเรมอนด้วยครับ
มีอะไรนะ
มีโดเรมอนด้วย
อ๋อมีโดเรมอน ไปครับ โอ้ยไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย โม โอ้โหนะโมนี่อะไรเนี่ย ดูเชียร์ พี่ยักษ์ นี่นะครับท่านผู้ชมนี่คือเมืองจำลองพัทยานะครับพาน้องนโมมาเที่ยวนะครับเมื่อนี้ แล้วทำไมวันหยุดเงียบจังเลยเนี่ย ครับ นี่คืออะไรบอกท่านผู้ชมด้วย
ฮีโร่มีปูนด้วย
โอ้มีปืนด้วยไป
ช้างมีที่นั่งด้วย
ช้างมีที่นั่งด้วยเปิดหน้าเลยไม่มีคนหรอก เปิดหน้าเลยครับ พูดไม่ได้ยินเลย โอ้โหนี่คือเมืองจีนจำลอง นี่ไงครับ นะโมเห็นไหมทหารจีนน่ะ เดินอยู่เรียงรายนี่ไงทหารจีนเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โหหลายคนเลยนู่นน่ะนู่นเต็มเลยเต็มเมืองเต็มวังเลย
อันนี้บ้านทหารนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้ ปกติจะเป็นพวกขายกับข้าวอันนั้นนะแต่ว่าช่วงโควิดมันก็เลย
นะ อันนี้เหรอ อันนี้เป็น ที่ขายกับข้าวนะครับเนี่ยครับไม่มีคนเลยตอนเนี้ย นี่ค่ะวันหยุดนะครับเนี่ย เงียบเหงามาก
ทหารเหรอ
ทหารนั่นไงนะโมไม่เห็นเหรอนี่ไงดูดีๆแต่คนเล็กเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเมืองจำลองไงครับทหารจีนไง นี่ก็เป็นกำแพงไง
แต่ทหารถ่ายกระโปรง
ฮะ
ทหารถ่ายกระโปรง
ไม่ได้ใส่กระโปรงครับเป็นทหารจีนโบราณครับ
นะครับ
เขาแต่งตัวแบบนี้นะครับ
นะครับ
หอฟ้าเทียนฐานตั้งอยู่ในประเทศสาธารณประชาชนจีนสร้างในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับที่เมืองปักกิ่ง ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ เป็นเมืองจำลองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแห่งนะครับ อังกอร์วัดนะครับ นี่ มีประวัติเป็นที่รู้จักมายาวนานนะครับ จึงได้ยกฐานะขึ้นเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรเขมร และเริ่มทำการก่อสร้างปราสาทนครวัดในสมัยศตวรรษที่ สิบสอง ตามหลักความเชื่อของทางศาสนาฮินดู เพื่อใช้เป็นสถานที่ฝังพระศพของพระเจ้าสุริยะบรมันที่สองนะครับ นี่ครับ นี่คือเมืองจำลองนะครับ เข้าไม่ได้ครับ นี่มันมีอันนี้กั้นอยู่นะครับเนี่ย มีสลิงมีโซ่กั้นอยู่นะครับ ให้ชมห่างๆเป็นเมืองจำลองนะครับ นี่คือหอไอเฟล หอไอเฟลจำลองนะครับ ที่อยู่กรุงปารีสฝรั่งเศสนะครับนี่คือนักดนตรีผู้ยิ่งใหญ่ของออสเตรเลียนะครับ โยฮัน สตราส์ นี่คือสนามกีฬาโคลีเซียมนะครับ ที่อิตาลีนะครับ เป็นสนามกีฬากลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลยนะครับ อยู่ที่กรุงโรมนะครับ จำลองทั้งนั้นเลยนี่คือวัดพระศรีรัตนศาสดารามไงครับ วัดพระแก้วไง ที่เราเคยไปตั้งแต่นะโมยังไม่เกิดไง
ที่ที่หมูยังเป็นเด็กอยู่เหรอ
ครับ ตั้งแต่หมูยังไม่เกิดไง
แม่
วัดพระแก้วไง
ที่หมูยังไม่โกรธที่หมู
ครับ คุณพ่อเคยพานะโมไปกราบพระแก้วไง ตอนที่นะโมยังไม่เกิดไง นะโมยังอยู่ใน
ยังเป็นเด็กอยู่เหรอแม่
นะโมยังอยู่ในท้องอยู่เลย
หมูอยู่ในท้องแม่ทำไม
ใช่แล้ว นะโมยังอยู่ในท้องคุณแม่อยู่ไง ไป โอ้โห นี่คือเจดีย์นครปฐมที่ตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ จำลอง เยอะแยะเลยเดินชมไม่รอบแน่เลย กว้างมากเลย แต่คนไม่มีเลยมีแต่เจ้าหน้าที่ <laughs> กับนะโมด้านหน้าเรานี้คือวัดพระศรีสรรเพชญนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญเป็นวัดในพระราชวังหลวงซึ่งแต่เดิมพระเจ้าอู่ทองสร้างเป็นที่ประทับมาก่อน แล้วสร้างเป็นวัดพุทธาวาสในสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะครับ ครับ มันกินกล้วยเลยเหรอ โอ้โห นี่คือภาพจำลอง ของวัดพระศรีสรรเพชญนะครับซึ่งปัจจุบันก็เหลือแต่ซาก อิฐปรักหักพังนะครับ สวยงามมาก นี่ทุกวันนี้ก็เหลือแค่พระเจดีย์สามองค์นี่แหละครับ ที่วัดพระศรีสรรเพชญ โอ้ยมีมะม่วงก็มีผลไม้อีกแล้วเหรอ จะได้กินมะผลไม้อีกแล้วเหรอนะโมเนี่ย มีทุเรียนด้วย โอ้ย เอากินกล้วยหน่อยกินกล้วยท่านผู้ชมดูหน่อย โอ้ได้กินผลไม้อีกแล้ว ไป มาพอแล้ว โอ้เห็นผลไม้ต้องกินก่อน ปึ๊บ โอ้ โอ้ ไปโอเคครับ นี่ต้นอะไรเนี่ย ต้นตีนเป็ดกับมี่ ดอกสวยมากเลย ไปเดินไปเรื่อยๆชมให้รอบไปเลย อาหารปลามีด้วยเอาให้อาหารปลาหน่อย มีไหม มีสิ เอ้ยไม่มีอาหาร ไม่มีเลยหมดเลยไป โอ้ยไม่ได้อาหารปลาเลยเนี่ย
อะโม
โอ้โหหิวดูสิดูสิ มันหิวมากเลยเนี่ยปลานิลล้วนๆเลย ไป
มันหิวนวลเลย
หิวเหยื่อไงครับนโมไม่ได้ให้อาหารปลาเลย
พ่อ
ครับ
แต่มันหิวจะตายอยู่แล้ว
ครับ ไป เดินดีดิ นี่ก็เป็นพระธาตุพนม จำลอง
ดอนเมือง
บ่เคยเห็นบ่นโมบ่เคยเห็นบ่ครับ มันแล่นได้เจ้ โอ้คือแล่นซ่ามันสิฮอดยามใดแล้วเนี่ย ฮะ
พ่อล้อใหม่
มันคือแล่นซ่าแท้ มาทางนี้มาทางนี้ ไปยัง ที่นี่นโมเคยมาไหมครับ
ไม่เคยมาครับ
มีเครื่องบินด้วยเหรอ
ครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไป
แล้ว แล้วคุณพ่อพาไปพามแกะด้วย
ตามแจด้วยเหรอ มันค่ำแล้วนะ ไป
พ่อ แต่คุณพ่อชูน้ำให้หมูหน่อยนะ
โอเคครับ
หนูหน่วย หน่วยแจกแล้วเนี่ยพ่อ
รอครับ
ครับ
ไป ครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับหากชอบคลิปก็ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของนะโมระเบอนะครับ ครับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ